วันนี้มื้อเย็นนะคะ มาผัดผักรวมกันค่ะเพื่อน ได้ดอกกระหล่ำนะคะ แครอท แล้วก็บรอกโคลี มีเห็ดแชมปิญองอยู่ 3-4 ดอกนะคะเพื่อน ซื้อมาเป็นกระป๋องเนาะ เราก็เอาผักไปลวกน้ำร้อนนะคะเพื่อน ใส่เกลือไปนิดนึง เพื่อที่เราลวกผักก็เพราะว่าเราต้องการให้สีสันของผักสวยนะคะ แล้วก็มีความนุ่มกรอบนะคะ แล้วก็ในตัวผักเขานะคะ จะมีความหวานออกมาแบบธรรมชาตินะ ทานอร่อยค่ะ ผัดผักแบบนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นนะคะเพื่อน หรือจะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้ค่ะ เราใช้น้ำเย็นธรรมดานะคะ แช่ไว้สัก 3 นาทีเนาะ ค่ะ ผักก็จะกรอบสีสวยนะคะเนี่ย แล้วเราก็นำมาผัดกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมีเนื้อสัตว์มีหมูสันนอกอย่างเดียวนะเพื่อน จะใส่กุ้งด้วยก็ได้เนาะ น่าทานนะคะ ใส่กุ้งใส่หมูนะคะ อันนี้เราไปหมักกับผงนัวนะคะเพื่อน ผงนัวนิดนึง หมักไว้ตั้งแต่เช้านะคะ เพื่อนใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็เนื้อมันจะนุ่มมากเลยนะคะ ถ้าเราหมักเนื้อสัตว์แบบนี้ค่ะ เนาะ หมูสันนอกก็จะไม่มีติดมันเลยนะคะ เราก็จะชอบทานแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ แต่อร่อย อันนี้มันจะได้ความหวานจากตัวของผักเองเนาะ ที่เราลวกอะค่ะ และไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ซอสหอยกับซีอิ๊วขาวนะคะเนี่ย ผสมกันแล้วนะคะ ซอสหอยกับซีอิ๊วขาวนะคะ หรือจะใช้ซอสแม็กกี้ก็ได้ค่ะ หอมนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะเลยนะคะ แล้วเราอะจะต้มน้ำซุปไว้อยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะ เวลาเราทำอาหารนะคะ น้ำซุปไก่ ซุปกระดูกหมูอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ใส่หม้อซุปไว้เนาะ เป็นน้ำสต๊อกอะค่ะ น้ำซุปเอาไว้ใส่ผสมไปในกับข้าวที่เราทำค่ะ อันนี้เราเป็นน้ำซุปไก่นะคะเพื่อนค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะ สีสันสวยงามนะคะเพื่อน ผัดออกมาแล้วก็ได้จานโตเลยค่ะ วันนี้มื้อเย็นนะคะ เพื่อนๆได้อะไรทานคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเนี่ย สีสันสวยงามนะคะเพื่อน มาทานผัดผักรวมด้วยกันค่ะ มื้อเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ